ครับมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้กับหมูกระโดนออนทัวร์ครับวันนี้เราพาดูช่างใหญ่ช่างพิลม ช่างจ่อยนะครับทำสีตู้ Low อเมเจอร์
ยังลืมไว้คือหยัง
นะครับ
อันนี้กำลังลงลงเม็ดครับ
นี่ ใส่ใจทุกเหตุการณ์ ครับนี่เป็นการลงเม็ดนะครับระเบิด สีที่ใช้เป็นสีน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่ายี่ห้อหมูอ่านบ่ออก
เอออ่านบอกมันวะแต่ว่าเพิ่นบอกสีนี่ดีครับแพง
ใช่ กิโลละ โมเมนต์เจ็ดร้อยบ่ครับ
แม่นครับเป็นกิโลเลยครับ หนาครับรับประกันไม่มีลอกครับสีตัวนี้ ใช่ว่าช่างใจ
แม่นครับโอ้หลอกอยู่คือกันครับ
ฮะ
หลอกอยู่คือกัน
ลอกอยู่แต่มันอยู่นั่นนะ
เพราะว่าเขากระแทกบ่เหลือ
อยู่กับเราการใช้งานของเราจีลากจีอะไรประมาณนี้เนาะ ยางบ่ลอกก็ใส่แลกแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เออแต่ว่าใส่แลกมันเฮ็ดงานทันบ่ล่ะยามไปงาน
ลงทุนซื้อแหลกอีกแล้วแพงอีก
เออแลกใบละหมื่นแล้วครับ คันอยากได้ก็มีแม่นบ่
แม่นครับ
สั่งได้ วันนี้พ่นกี่ใบครับ
แปดใบครับมื้อนี้
อ๋อส่งส่งกันไหนดูนี่
อีก ประมาณ ไอ้บ่ถึงกลางเดือนนะครับ ต่อเฮ็ดไปครับตอนนี้ฝนตก
มีลูกค้าสั่งมันบ่
แม่นครับ
อ๋อ ขนาดบ่มีงานโควิดยังขายได้เนาะป๊าดว่ะแน่นอนเลยลำโพงยี่ห้อนี่
ของของเขาดีครับ
เออขายเชี่ยวๆเดือนละร้อยเพิ่นบอก บ่ต้องขายแพงต้องขายหลาย
ก็ไอ้ฝาก ฝากถึงลูกค้าที่ว่าตามในช่อง ของทางมาเด้อ
เออ
เพิ่นอยากได้งานดิบนะ เพราะว่าทางทางโรงงานนี่บ่
บ่ขาย
บ่ขายงานดิบนะ
แม่นครับขายแต่งานสำเร็จรูปครับ
งานสำเร็จขายครับแต่ว่างานดิบ
ตู้เปล่าพร้อมสีครับขายครับแต่ว่างานดิบไม่ขายนะครับ
โอเคครับ
อืม
กันนะครับบ้องใกล้ๆกันนะครับ
โอ้เม็ดงามอีหลีว่ะ คุณอ่ะ แห้งเลยครับนี่
มันยังยังยังครับโอ้ยกูพ่นมาหันเนาะ
โอ้โหตัวข่อยต้นหาเอ้ยข่อยว่าแต่แห้งเลยไหม
เอามันจักหานาทีนี้ครับ หานาทีได้ครับ
อืม
เป็นไรโอเคไหมครับ
งามอีหลีครับ
แต่ว่าสีโมนี่ถ้า คนพ่น เอาแบบว่าท่านนี่คือมันสีด้านมันจะบ่เงา
มันจะบ่เงาแม่นบ่
เงี้ย นี่ครับข้างในครับ อ่านบ่ครับ
แอดสัน แม่นบ่
อยากว่า
ประมาณนั้นแหละแอดตันแอดสันเฮียอะไรอ่านบ่ครับภาษาอังกฤษผมจบป สี่เอาไก่แหลกออก สีนี้ไม่ต้องผสมใช่ไหมครับ
บ่ครับ
พ่นเลย
อันนี้ร้อยเมตรนี่พ่นเลยครับ
ตักใส่กาพ่นเลย
เมียน
อืม
เอาหัวกากะแล้วแต่ความสามารถเขาครับ
อืม
แต่งเอา อยากได้เม็ดน้อยเม็ดใหญ่
ครับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันต่อไปสวัสดีนะครับ